รักษาความสงบ เราจะรักษาอย่างไรรักษาความสงบของกายของวาจาของใจ ใจของเราไม่ให้มันกระเพื่อม ให้มันอยู่กับที่ อะไรที่มันเกิดขึ้นมาก็เห็นเป็นธรรม ความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ทุกข์ ทุกข์ในอารมณ์ที่เราพอใจหรือไม่พอใจก็เป็นธรรม ถึงได้เรียกว่าธัมมา อนัตตาสัพพธรรมทั้งหมดไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ เราแสวงหาโมกขธรรมแล้วเราจะมาทำอะไรเราจะมาหาอะไร อะไรที่ประจักษ์ขึ้นมาที่ใจ กิริยาของกาย มันเป็นทุกข์ด้วยกิริยาของกายไม่ได้ทุกข์ ใจต่างหากที่เป็นตัวทุกข์ เมื่อใจเป็นตัวทุกข์ เราก็รวบรวมพละกำลังของเราเข้ามาที่ใจแค่นั้น วาง ก็อย่างพระอานนท์ ท่านทำความเพียรมาสองเดือนเต็มๆไม่มีกลางคืนกลางวัน พระตอนสามวันอาทิตย์สุดท้ายสิบห้าวันสุดท้ายพระเถระก็มาเตือน ท่านอานนท์ เธอยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะเธอยังต้องเร่งทำความเพียร จะเร่งหรือไม่เร่งมันก็เร่งกันอยู่ตรงจะเป็นจะตายอยู่แล้ว พออีกสิบสี่วันอีกสิบสามวันอีกสิบสองวันอีกสิบเอ็ดวันอีกสิบวันอีกสิบห้าอีกเก้าวันแปดวันเจ็ดวันไล่กันมาเรื่อยๆพระเถระก็มาเตือนอยู่อย่างนั้นจะให้ทำความเพียรให้สำเร็จให้ได้ วันพรุ่งนี้เช้านะอานนท์เขาจะ ทำสังคายนาเขาประชุมสงฆ์ สันเสร็จแล้วเขาก็ประชุมสงฆ์ เธอยังไม่ได้อะไรเลย ก็เร่งทำความเพียรตลอดคืน ตลอดคืนตลอดวันมาตอนสุดท้าย จนใกล้รุ่ง ทอดอะไรออกไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เอาเถอะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ช่างมันเถอะ พอแล้วในการทำความเพียร จะนอน จะนั่ง จะยืนก็ไม่ใช่ ว่าจะนอนว่าจะนั่ง ว่าจะนอน ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในระหว่างกลางในอริยบททั้งสี่ นอนก็ไม่ใช่เดินก็ไม่ใช่ยืนก็ไม่ใช่ นั่งก็ไม่ใช่อยู่ในระหว่างกลางอริยบททั้งสี่ เพราะอะไรเพราะทำความเพียรมาเต็มที่แล้วเมื่อจิตมันตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค ก็ทำลายอาสวะให้สิ้นไปได้เลย ในชั่วขณะจิตเดียวเนี่ย ถึงได้สำเร็จในระหว่างกลางอริยบททั้งสี่ ฉะนั้นทุกข์มันเต็มที่ มันจะทุกข์ขนาดไหนเนี่ย พระเถระก็มาเค้นอยู่อย่างนั้น ท่านต้องพิจารณากายต้องพิจารณาจิตต้องพิจารณาปฏิจจสมุปบาท อวิชชาปัจจยาสังขาราก็พิจารณาอยู่นั่น ในระหว่างที่ทำความเพียรอยู่ ทำไมมันไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อรหันต์ก็เพราะเหตุที่ว่า จิตมันไม่ได้พัก มันพุ่งพุ่งพุ่งเหมือนกับคนวิ่ง เหมือนกับคนวิ่ง มันก็เห็นอะไรได้ลางๆแค่นั้นพอเราวิ่ง พอเราหยุดมันถึงจะเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จิตมันก็ถึงได้ตกกระแสสู่มรรค ถึงได้สำเร็จในระหว่างกลางอริยบททั้งสี่ ในการทำความเพียรของแต่ละองค์ แต่ละองค์แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันในการประกอบความเพียร ไม่ต้องทำอะไรให้ทุกข์มันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ดูของที่มันมีอยู่ อะไรมันเป็นของที่มีอยู่แล้วก็ดู ดูแล้วก็วาง ดูแล้วก็วางดูแล้วก็วางรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางแค่นั้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่ผู้เห็นธรรมชื่อว่าเห็นเราตถาคต เห็นอะไรก็เห็นอริยสัจเป็นธรรม เห็นทุกขสัจเห็นอริยสัจเป็นธรรม ผู้ใดได้เห็นพระตถาคตก็ชื่อว่านั่งใกล้ต่อมรรคผลนิพพานเนี่ย แล้วเราจะไปแสวงหาที่ไหนหาธรรม จะไปปีนป่าปีนเขา ดำน้ำ อยู่ในเหือเหาะเหือบิน ทุกข์มันอยู่ในเหือเหาะเหือบิน ทุกข์มันอยู่ที่ใจ เราก็ดูลงไปที่ใจ ฉะนั้นถึงว่าการประพฤติธรรมให้สมควรกับธรรมชื่อว่าบูชาเราตถาคต ผู้ใดได้บูชาพระตถาคตชื่อว่านั่งใกล้ต่อมรรคผลนิพพาน อะไรล่ะเป็นธรรม ทุกขังอริยสัจจังนี่เป็นธรรมอันเลิศ ทุกขังอริยสัจจังนี่เป็นธรรมอันเลิศ ใครก็ตาม มาทำให้เราเห็นทุกข์ได้ ชื่อว่าแสดงธรรมให้เราฟัง ชื่อว่าเปิดเผยธรรมออกมาให้เราเห็น เราก็ขอบคุณทุกๆคน ที่ได้เปิดเผยธรรมะ คือสัจจะอันแท้จริงให้เราเห็น ฉะนั้นมันจะต้องมีวิธีคิด ในการปฏิบัติ อย่างวัด วัดคือความชั่วความดี วัดคือของสั้นของยาว ของยาวแล้วก็บั่นมันออกของสั้นแล้วก็ต่อมันเข้าไป ฉะนั้นการทำความเพียรต้อง ทำความเข้าใจกับตัวเอง กลับมาศึกษาเรื่องของตัวเอง ใครเป็นเหตุ ใครเป็นผล ก็อย่าง พระเล็บเยี่ยวกับพระสารีบุตร พระสารีบุตรพอใจในการพิจารณาสัจธรรมะ ประโยคหนึ่งเอามาพิจารณาได้พันประโยคในพันประโยคเอาประโยคหนึ่งมาพิจารณาอีกเป็นพันๆไปเรื่อย หาที่จบที่สิ้นไม่ได้พระสารีบุตร พอใจในการพิจารณา ส่วนพระเล็บเหี่ยวที่เป็นหลานชายแบบนี้ ไม่พอใจ ในคำสอน ของครูทั้งหก สุดท้ายมาพระผู้มีพระภาคแสดงอริยสัจสี่หม่อมฉันก็ไม่พอใจนะ ผู้เจ้าเป็น เป็นผู้ถูกกล่าวหาแล้ว ว่าแสดงอริยสัจสี่หม่อมฉันไม่พอใจ คนมีแต่เขาหาความสุขกัน แล้วผู้เจ้ามาแสดงให้ ดูทุกข์ให้กำหนดทุกข์ ฉะนั้นหม่อมฉันก็เลยไม่พอใจในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า มาถึงก็ไม่ได้ว่าอีลาค่าอีลมเอาเลย ไม่พอใจในคำสอนของผู้เจ้าที่แสดงถึงสัจธรรมทั้งสี่ คือทุกข์สมุทัยมรรคนิโรธไม่พอใจ ผู้เจ้าไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยพูดว่าเธอไม่ควรพอใจในความคิด เธอยังพอใจในความคิดก็คือเป็นทุกข์ ฝ่ายพระสารีบุตรได้สติหยุด จิตเตกตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคได้เหมือนกัน พระเล็บเหี่ยวก็หยุดคิด ตัดอาสวะกิเลสได้สิ้นไปจากประโยคเดียวได้สองคน ได้ลุงได้หลานชาย พระเล็บเหี่ยวนี่เป็นลูกของน้องชายพ่อ ของพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็เป็นศักดิ์เป็นลุง ตามหาลุง พอได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ถึงได้เห็นกัน อยู่ที่ถ้ำสุรักขาตา ใต้พระคันธกุฎี เขาคิชฌกูฏ ไป